สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกไฟล์ Excel รายรับรายจ่ายร้านค้านะครับสำหรับร้านค้าเล็กๆ หรือธุรกิจ เอ เอ็ม อี ที่ต้องการบันทึกรายรับรายจ่ายผ่าน Excel ซึ่งผมมีไฟล์ Excel ที่ผมทำสำหรับบันทึกรายรับรายจ่ายร้านอาหารผมอยู่แล้ว ตรงนี้ผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้ไฟล์ Excel ตัวนี้ เพียงเพื่อนๆก็คอมเมนต์ในใต้ช่อง YouTube นะครับ เป็นอีเมลไว้ ว่าอีเมลอะไร ก็เดี๋ยวผมว่างทุกสิ้นวันก็เดี๋ยวผมส่งอีเมลไฟล์ Excel ตัวนี้ให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เน้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เดี๋ยวลองมาดูก่อนว่าก่อนที่ท่านจะเอาไฟล์ Excel ตรงนี้ไปอ่ะท่านทำได้ไหม แล้วก็ไฟล์ Excel ของผมอ่ะมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ โอเค ก็ไฟล์ Excel ตรงนี้นะครับ ผมจะทำของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือตั้งแต่มกราถึง ธันวาเลยนะครับ ส่วนว่าตรงนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง ผมจะแยกรายละเอียดหลักๆไว้ก็ประมาณแค่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นส่วนนี้ครับ เป็น รายจ่ายผันแปรนะครับ ก็คือ รายได้และรายจ่ายตรงสองช่องนี้นะครับ รายจ่ายผันแปรก็คือเป็นรายจ่ายที่เราซื้อมาและขายออกไปนะครับ ส่วนช่องของรายได้เนี่ย ตรงนี้ ผมจะทำไว้ให้ทั้งหมด สาม ช่อง เหตุผลที่ต้องทำสามช่องนะครับ คือหนึ่ง เราอาจจะมีถ้าเป็นอย่างหน้าร้านผมเนี่ยครับ มันก็จะมียอดขายอย่างเช่น ยอดขายจากหน้าร้านลูกค้ามานั่งทานที่ร้าน ข้อสองคือยอดขายจาก การสั่งกลับบ้านนะครับ ยอดขายจาก Delivery พวก ไลน์ แมน Grab Food ต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะแยกได้ว่ารายได้สามก้อนเนี่ยมันมาจากส่วนใด ส่วนใดส่วนหนึ่งมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีแค่ ช่องเดียว มีแค่รายได้ทางเดียว และไม่มีรายได้ทางอื่น หรือไม่ต้องการใช้นะครับ ถ้าใช้ Excel เป็นเบื้องต้นก็ให้กดลากเซลล์นะครับ แล้วก็กดซ่อนไป อันนี้ครับก็จะจบละ มันก็จะไม่รวมยอดให้นะครับ ตรงนี้ในช่อง <coughs> ในช่องของส่วนของรายได้อะครับ เราจะสรุปรายได้ของแต่ละช่องไว้ให้ รายได้ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และช่องที่สาม แล้วก็มีรายได้ช่องสรุปว่าทั้งสามก้อนรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ส่วนช่องรายจ่ายผันแปรเนี่ยผมทำไว้ให้ทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ ก็ เหตุผลที่รายจ่ายเราต้องแบ่งหลายๆช่องเพื่อที่เราจะควบคุมต้นทุนแต่ละหมวดหมู่ได้ถูกต้องว่าหมวดหมู่ไหนมันแพงเกินไปหรือเปล่า หมวดหมู่ไหนมีต้นทุนที่สูงกว่ากว่าปกติเราจะได้ควบคุมหรือ control ได้นะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ แล้วก็ส่วนที่สอง รายจ่ายประจำเดือนรายจ่ายคงที่นะครับ ตรงนี้ก็มาเกาะเอาอย่างเช่นตัว ช่องตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับช่องค่าเช่านะครับ ค่าน้ำ อ่ะค่าไฟ ค่าแรงลูกน้อง ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เป็นรายจ่ายคงที่นะครับเราก็มาจอกมากรอกทิ้งไว้ในช่องพวกนี้ครับเนี่ย สมมุติว่ามีรายจ่ายเพิ่มเติมอีกมาสักอย่างนึงแล้วกันเดือนละ หนึ่งพัน บาทคุณก็มากรอกไว้ เนี่ยครับระบบก็จะซ้ำให้ นี่คือรายจ่ายคงที่คือรายจ่ายคงที่คือรายจ่ายที่ว่าถึงสิ้นเดือนคุณจะขายได้น้อยขายได้มากขายดีหรือขายไม่ดีคุณก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมนะครับส่วนรายจ่ายผันแปรที่เราแยกไว้คือถ้าเกิดรายจ่ายผันแปรก็คือตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราขายได้มาก เราก็ต้องจ่ายเงินซื้อของมากถ้าเราขายได้น้อยเราก็จ่ายเงินซื้อของน้อยนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะสรุปว่า ในช่องส่วนตรงนี้รายจ่ายประจำเดือนคงที่เนี่ยทั้งเดือนคุณเป็นเท่าไหร่ นะครับเราก็จะรู้ว่ารายจ่ายคงที่ประจำเดือนเรามีเท่านี้นะครับ เนี่ยครับ ย้อนกลับมาที่ส่วนแรกนะครับ อันนี้ครับมันก็จะเป็นรายจ่ายประจำวันอย่างเช่นวันนี้ คุณขายได้ ห้าพัน บาทมีขายกลับบ้านได้อีก หนึ่งพัน บาท มีรายจ่าย สองพัน ช่องนี้รายจ่ายช่องนี้ ห้าร้อย ยกตัวอย่างนะครับระบบก็จะซ้ำมาให้ในช่องของส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับว่าคงเหลือวันนี้ยอดคงเหลือของเงินคุณคือเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น สามพันห้าร้อย ระบบมันก็จะ ผมล้างตรงนี้ให้จะได้เข้าใจง่าย เนี่ยครับระบบก็จะซ้ำลงมาให้ว่า คงเหลือของวันขายได้หนึ่งวันเนี่ยได้ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ มีรายจ่ายช่องนี้เท่านี้มีรายจ่ายช่องที่แปดเท่านี้มีรายได้ ของ ที่หนึ่งกับที่สองรวมกันเป็นเท่านี้อย่างเงี้ยครับ แล้วเมื่อรายได้ต่างๆหักแล้ว ใช่ไหมครับเราก็จะมาหักในส่วนของ รายจ่ายคงที่ตรงนี้แล้วก็จะเหลืออย่างเช่นน่ะเราขายวันแรกมันต้องติดลบอยู่แล้วเนี่ยครับลบ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสอง บาท สรุปกำไรขาดทุนติดลบอยู่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมสรุปเป็นกำไรขาดทุนให้ด้วยเพราะอย่างธุรกิจทั่วๆไปอ่ะกำไรมันก็อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขายดีมากๆก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรา ผมหยอดตัวเลขให้นะครับถ้าเราขายได้มากๆใช่ไหมครับ อ่ะลองดูตัวเลขไปนะครับ นี่ผมใส่ไปแสนห้าเนี่ยครับระบบก็จะสรุปให้ว่าเอ้ยรายได้คุณเดือนนี้สองแสนสอง รายจ่ายคุณเบื้องต้น เจ็ดหมื่นสามพัน รายจ่ายคงที่คุณมีเท่านี้ คุณหักเบ็ดเสร็จแล้วคุณเหลือกำไร สามหมื่น เนี่ยครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถคำนวณได้ว่ารายได้ที่เราได้แต่ละเดือนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ถ้า แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ เราก็ตรงนี้ ขยับมาดูตรงนี้ครับในช่องสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมสรุปรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเบื้องต้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับถ้าอย่างเป็นร้านอาหารนะต้นทุนอาหารจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบสาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราต้องมาดูด้วยว่าอย่างเช่นว่ารายได้เรา รายได้เราเท่านี้รายจ่ายเราเท่านี้สรุป รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเบื้องต้นคิดเป็นไปกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับถือว่าไม่ได้หรอกไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับร้านอาหารนะครับ อย่างน้อยๆคุณต้องมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างค่าอาหาร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนอื่นๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเหลือแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณมาหักค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเบสิกก็จะคำนวณเหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นการถ้า เดี๋ยวผมคำนวณให้ เป็นการกรอกตัวเลขเพื่อดูสูตรที่มันลิงก์ให้นะครับ อย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้าคุณขายได้ สามแสนสองหมื่น คุณมีรายจ่ายเบื้องต้นอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น รายจ่ายผันแปรอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น คุณจะมีกำไร หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับถือว่าธุรกิจคุณมีการคำนวณต้นทุนที่โอเคนะครับสำหรับผมนะส่วนเป๊ะๆทางอื่นผมไม่แน่ใจ ส่วนตรงนี้ผมมีรายจ่ายอื่นๆเพิ่มเติมให้กรณีที่เราต้องจ่ายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับรายจ่ายผันแปรรายจ่าย ที่เราควบคุมได้นะครับที่มันต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นค่าโฆษณาค่าจัดเลี้ยงค่าซ่อมบำรุงหรืออื่นๆหรืออะไรก็ตาม ที่เราจำเป็นต้องจ่ายนะครับก็มาลงเพิ่มเติมในแต่ละวันตรงนี้ ระบบจะคำนวณช่องอื่นๆมาให้คุณนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขมันจะขึ้นนะ นะครับระบบจะคำนวณช่องอื่นๆที่รวมซ้ำทั้งหมดสี่ช่องนี้มารวมให้คุณตรงนี้ แล้วก็เป็นหักค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันมีเพิ่มเติมนอกจากรายจ่ายผันแปร แล้วก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของรายจ่ายส่วนตัว อันนี้สำคัญผมอยากให้เจ้าของร้าน หรือเพื่อนที่จะเอาไฟล์ Excel ไปครับอยากให้ฝึกในการบันทึกรายรับรายจ่ายส่วนตัวยิ่งถ้าคุณมีกระเป๋าเดียวกันคุณใช้เงินในร้านไปด้วยอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่มีการจดบันทึกมันอาจจะทำให้ร้านคุณประสบปัญหาหรือเจ๊งได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็จะกรอกของผมปกติทุกวันอยู่แล้วก็จะมีของผมกับแฟนที่ว่ารายจ่ายแต่ละวันเท่าไหร่ นะครับ อันนี้มันจะไม่ได้มารวมในช่องพวกนี้นะครับแต่เราจะลองให้เพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยวันนี้คุณใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วรวมสองคนกับแฟนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ จะได้ฝึกในการใช้ไปด้วยอย่างเช่นว่าคุณใช้ไปแล้ว สามพัน คุณรายได้เท่านี้คุณหักมาแล้วคุณเหลือเท่านี้ มันอย่างอย่างผมไปตลาดตอนเช้านี้ใช่ไหมครับผมมีเงินไป สามพัน ผมใช้ไปสองร้อยผมก็ต้องมาลงว่าผมใช้ไปสองร้อย อย่างเงี้ยครับไม่งั้นถ้าเราไม่บันทึกเราเอาเงินสองร้อยเนี่ยไปบันทึกในรายจ่ายผันแปร อันนี้ไม่ถูกต้อง แล้วมันจะทำให้สรุปรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่เราจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์คำนวณว่าร้านเราจะอยู่รอดหรือไม่รอดเนี่ยเราคำนวณไม่ได้ นะครับอ่ะจบรายละเอียดในแต่ละช่องถ้าอันไหนเพื่อนๆไม่เข้าใจให้คอมเมนต์มาถาม นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะสรุปไปทั้งหมดเดือนกุมภา มีนาตัวเลขที่ผมกรอกไปอะไปลบเอานะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเลยส่วนได้ใช้ปีต่อไปก็แค่ copy ไฟล์แล้วก็ทำเดือนต่อๆไปไปเลย อ่ะอันนี้ผมจะสรุป ตัวส่วนที่เป็นกราฟให้ผมยกตัวอย่างเป็นตัวเลข สมมุติละกัน นะครับ จะเป็นตัวเลขสมมุติ ของ รายได้ ยอดขายปีหกสอง ทำไมเราต้องมาลงตรงนี้ผมอธิบายก่อนคือถ้าระบบบริษัทหรือระบบทั่วไปอะครับ หรือให้มองส่วนว่าทำไมร้านอาหาร ทั่วไป ที่เขาขายเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วเงี้ยเขาถึงเจ๊งนะครับตรงนี้ครับมีส่วนสำคัญมากๆที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูคือยอดขายคุณให้คุณโฟกัสอย่างเช่นเดือนมกรากุมภามีนาเมษาแต่ละเดือนของปีที่แล้วนะครับมีรายได้ทั้งเดือนเท่าไหร่ให้คุณเอาลงมากรอกเป็นตัวเลขของคุณเองเลย เท่าไหร่ สมมุติ ผมยกตัวอย่างว่าเดือนนี้ของมกราปีที่แล้วคุณขายได้ สามแสน ใช่ไหมครับ เดือนนี้ยอดขายปีหกสามอย่างน้อยๆอะครับคุณต้องมีอัตราการเติบโตประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนพวกบริษัทต่างๆครับเขาก็จะโฟกัส อัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคือหนึ่งคุณต้องจ่ายค่าแรงลูกน้องเพิ่มคุณต้องจ่ายค่าโบนัสลูกค้า ลูกน้องเพิ่มคุณจะต้องเจอค่าเงินเฟ้อที่ต้องซื้อของเพิ่ม คุณจะต้องเจอค่าเช่าที่อาจจะต้องเพิ่มในอนาคตเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มถ้าคุณไม่โฟกัสว่าคุณต้องมีรายได้เพิ่มมากกว่าปีที่แล้วคุณจะทำให้ปีต่อไปที่ทำไมก็ขายได้เท่ากับปีที่แล้วแต่รายได้รายรับเราน้อยลงนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้คุณก็ต้องมาโฟกัสในแต่ละเดือนไปก่อนว่ามกราถึงกุมภาเอ้ยถึงธันวา รายได้เดือนที่แล้วคุณเท่าไหร่ หลังจากนั้น ระบบตรงนี้ของยอดขายปีหกสามอ่ะในแต่ละเดือนผมซัม อย่างเช่นนะดูยอดนี้ตรงนั้นนะครับเนี่ย สามแสนสองหมื่นหกพัน ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมซัมมาให้แล้ว ว่ายอดขายเดือนนี้คุณขายได้ตรงนี้นะครับเนี่ยช่องนี้เนี่ยครับเนี่ย สามแสนสองหมื่นหกพัน เนี่ยตรงนี้ครับ มันจะลิงก์ มาที่หน้านี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้คุณสามารถไปโฟกัสได้ว่า ยอดขายปีมกราหกสามกับยอดขายมกราหกสองเนี่ยมันแตกต่างกันไหม มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงอย่างไร ซึ่งตรงนี้ผมก็จะทำ เพิ่มเติมให้ด้วยในเรื่องของตัว กราฟแท่งนะครับ ว่าอัตราการเติบโตเฉลี่ยแบบเห็นได้ชัดอย่างเงี้ยครับ อย่างเส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของรายได้ปีหกสอง แท่งสีเขียวจะเป็นรายได้ของปีหกสามตลอดทั้งปีว่ามันมีอัตราการเติบโตเท่าไหร่นะครับที่ผมจะให้ดูของผมด้วยคร่าวๆ อันนี้ครับเพื่อนก็ไปกรอกเพราะตัวเลขพวกนี้มันซัมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วกำไร กำไรขั้นต้นเห็นไหมครับ อ่ะอันนี้ผมก็รวมมาให้ว่ากำไร ในของเดือนมกราเนี่ย เนี่ยครับ กำไรในเรื่องของตัวเดือนมกราเป็นเท่าไหร่เนี่ยครับ มกราเรามีรายได้หักหักค่าใช้จ่ายเบื้องต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับ มันก็จะลิงก์มาตรงนี้นี่รายได้ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ระบบก็จะลิงก์มาให้คุณทุกเดือนทุกเดือน ตลอดทุกเดือนอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปุ๊บเพื่อให้คุณรู้ได้ว่าแต่ละเดือนคุณมีกำไรเท่าไหร่ กำไรทั้งปีคุณคิดเป็นยอดเงินเท่าไหร่ อ่ายอดผมย้อนก่อนนะครับยอดขายปีหกสองเป็นเท่าไหร่ ยอดขายปีหกสาม เป็นเท่าไหร่ กำไรตลอดทั้งปีหกสิบสาม เป็นเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าธุรกิจที่เรากำลังดำเนินอยู่ตรงนี้มันสามารถไปได้ดีไหมไปรอดหรือเปล่านะครับ แล้วช่องตรงนี้เป็นเป้าหมายปีหกสามผมตั้งเป้าหมายการโตอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตรงนี้นะครับระบบมันจะคำนวณให้แล้วเนาะ คุณมีรายได้ปีหกสองอยู่ที่ สามแสน ปีหกสามเดือนมกราปีหกสามอย่างน้อยๆที่คุณต้องทำได้คุณต้องทำได้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือตั้ง เป้าโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ช่องนี้เล็กๆช่องนี้นะครับตั้งเป้าโต สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เนี่ยคือรายได้ของปีหกสามเดือนมกราคุณขายได้ สามแสนสองหมื่นหกพัน คิดเป็นอัตราการเติบโตก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ถึงเป้าหมายแต่ก็คือดีกว่าเดิมนะครับ ก็จะสรุปให้เลยว่าเป้าหมายปีหกสามเนี่ยคุณได้เท่าไหร่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตลอดทั้งปีเท่าไหร่ก็เพื่อนๆที่ไม่เก่ง Excel ไม่เก่งเรื่องของตัวเลขก็ไปลองทำดูคุณมีหน้าที่แค่กรอกแล้วหัดฝึกดูว่า รายรับรายจ่ายหรือการคำนวณแต่ละช่องเป็นแบบไหนมันเป็นผลดีต่อพวกคุณเองนะครับ อันนี้ผมแจกให้ฟรีก็ เมาไปแล้วกันผมไม่ได้คิดค่าอะไรนะครับถ้าใจดีก็กดไอ้ปุ่มสีแดงๆให้ผมหน่อยก็แล้วกัน นะครับส่วนชีตตรงนี้ อันนี้ เพื่อนๆก็เอาไปกรอกเพิ่มเติมแล้วกัน อันนี้ผมจะมีในเรื่องของการคำนวณ คำนวณต้นทุนอาหารด้วย ชีทนี้ก็ผมเอาให้ไปเลยแล้วกันเนาะ อย่างเช่นเนี่ย การคำนวณต้นทุนอาหารเป็นสูตรคุณแค่ต้องใส่ตัวเลขเฉยๆนะครับ เนี่ย อันเนี้ย คือต้นทุนอาหารมันจะอยู่รายการอาหารราคาขายเท่าไหร่ ต้นทุนอาหาร สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย อย่างเงี้ย ข้าวผัดปูราคา หกสิบเก้า บาท ต้นทุนอาหาร ควรจะอยู่ อ่า ต้นทุนอาหารเราอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่เท่ากับเราทำให้ต้นทุนอาหารตัวนี้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้กำไรเยอะมากขึ้น อย่างตัวส้มตำผมบางตัวเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ต้นทุนอาหารผมก็ต้องคำนวณให้ได้ว่ามันต้องอยู่แค่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อย บาท เนี่ยครับ ผมลองกรอกให้สมมุติราคาขาย หนึ่งร้อย บาท คุณสมมติว่าคุณตั้งราคาขายของมาสักอย่างหนึ่ง หนึ่งร้อย บาท คุณต้องรู้แล้วต้นทุนอาหารคุณต้องอยู่ สามสิบห้า บาท คุณก็ไปจัดการว่าต้นทุนอาหาร สามสิบห้า บาทของคุณอะมันโอเคไหมสูงหรือน้อยเกินไป เหมาะสมกับราคานั้นไหม หรือว่าขายของราคา สองร้อย บาท ต้นทุนอาหารควรที่อยู่ เจ็ดสิบ บาท อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เป็นตัวเลขคุณสามารถมากรอกเพื่อรู้ได้เลย <coughs> อันนี้เพิ่มเติมคุณจะไปกรอกก็ได้ อันนี้เป็นเงินเก็บ อันนี้ของผมไปต่อสัญญา ค่าโบนัส ค่าต่างๆ ที่ผมจะต้องหักเก็บแต่ละเดือน เพื่อจะรู้ว่าหลังจากกำไรแล้วเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ เพื่อนๆก็ไปกรอกเพิ่มเติมเอาแล้วกัน ก็สรุปประมาณประมาณนี้ไฟล์ Excel ที่เพื่อนถ้าเพื่อนๆอยากได้ที่จะเอาไปก็ มาเอาไปได้เลยนะครับ ก็มันสามารถทำได้เบื้องต้นก็ประมาณแค่นี้แหละ เท่าที่ความสามารถผมจะทำได้ ซึ่งผมต้องมาบันทึกรายรับรายจ่ายของร้านค้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถาม ตรงไหนยินดีให้ความช่วยเหลือยินดีตอบให้นะครับ ขอแค่ความใจดีกดปุ่มสีแดงๆให้ผมหน่อยเท่านั้นกันถ้าเกิดคุณได้รับอีเมลจากผมไป ผมว่าหวังว่าอีเมลที่ผมส่งให้ไฟล์ Excel ที่ผมส่งให้มันคงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการพัฒนาธุรกิจ หรือการช่วยเหลือในการของการปรับปรุงรายรับรายจ่ายให้เราเห็นจริงๆว่าที่เราขายไปเฮ้ยมันได้ดีจริงๆไหมกำไรเยอะมากขนาดไหน หรือขาดทุนไปแล้วเท่าไหร่นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในการทำร้านอาหารเป็นเพื่อนกันต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามผม ก็เดี๋ยวจะอาจจะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำเพิ่มเติมให้อีกว่า มีทริคอะไรบ้าง การทำอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย